อ้าว เห็นอะไรนอกอันนี้ อ้าวมาอยู่แล้วสิเอ้ย
มาอยู่บ่
มาอยู่แล้วละสิเอ้ย สอกหลัก บ่ใช่นี่ใช่ขังเออใช่ลมมัน
ทางหลุมบ่ คือใหม่ใหญ่หน่อย
คอย ใหญ่ก็ตามมัน
สิเปะที่ใหม่บ่
ไม่อยู่ เออ
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องอาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้ก็อยู่เพื่อนพี่น้องตอนสวยเนาะโดยเปิดคลิปมามื้อนี้กับพี่น้องน้องลาตี้ก็สิมาอันกองพื้นเนาะเพราะว่ามื้อนั้นก็เลือกพื้นไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมื้อนี้ก็เลยว่าสิมากองพื้น ก็สวยเติบแล้วพี่น้องเนาะ อัน เรียนพื้นแล้วมื้อนี้ก็เพราะว่าทานดังก็ยังเป่าเดียวพี่น้องเนาะอัน เป่าตัวที่สองนะก็เอาไปดังแล้วก็สิเบิดและทานดังกันเนาะ ลองจูดเบิ่งพี่น้องว่าสิได้จักสอบ แต่เฮาก็บ่ได้กองเบิดบาทเดียวเพราะว่าเฮาบ่มีขี้เลื่อยพี่น้อง มันก็ขี้เลื่อยเฮาคนมามันก็บ่หลายหั้นนะเฮาก็เลยว่าเอาอยู่นี่ซะมาถม โดยแล้วก็เลยอันมาเรียนพื้นพี่น้องมื้อนี้ก็ตอนสวยๆเนาะ บรรยากาศก็โอ้แดดพี่น้องเลยเนาะ บ่อันนั้นหนาวแล้วบัดนี้ก็โดยก็เลยว่ามากองพื้นอยู่เฮือนพี่น้อง อันทางแม่เฒ่าเพิ่นเบิ่งให้พี่น้องเนาะทางแม่เฒ่าเพิ่นเบิ่งเพราะว่าย้านแบบ มันบ่ไหม้น้องลาตีกองเองหั้นนะก็เลยอันแบบเรียนค้างมันให้แล้วก็มีแต่น้องลาตีมาค้นใส่เนาะเพิ่นเรียนค้างอีหยังให้ใหม่น้อยๆหั้นนะ ถ้าว่าเฮาเรียนบ่ถูกอีหยังมันก็บ่ไหม้พี่น้อง เพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดซอยหน่อยหนึง โดยอากาศก็แดดพี่น้องมื้อนี้ว้าเนาะโดยเดี๋ยวก็ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเนาะว่าสิได้ส่ำใดพี่น้องโดยพี่น้องเปิดภาพมาตอนสวยพี่น้องโอ้แดดคักอีหลีมื้อนี้เนาะผู้ บรรยากาศพี่น้องเดี๋ยวสิไปหาหม่องตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเด้งออกได้ถ้าว่ามันแดดแห้งกันเนาะ แต่ว่าเฮาก็ธรรมดาพี่น้องแต่ว่าโทรศัพท์มันบ่ไหวเนาะ โอ้ เรียนใหม่ไว้แล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยว่ามาเปิดคลิปมาถ่ายคลิปพี่น้องอยู่เฮือนมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสเนาะเฮาก็เฮ็ดเวียกอยู่เฮือนเฮานำพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปข้างนอกดอกเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องลาตรีหน่อยเด้อพี่น้อง โดย เด้เรียนส่ำนี้แหละพี่น้องก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะเพราะว่าอัน ขี้เลื่อยเฮาก็บ่หลายพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่เนาะ ถ้าว่าเฮาสิไปค้นเอานี่ก็โอ้ยพี่น้องยากผู้แก้ให้ <laughs> ก็เฮาก็แบบจ้างอีหยังเพิ่นอยู่ดอกเนาะแบบค่าเพิ่นมาส่งหั้นนะแต่ก็เฮามันแบบ รถไถเพิ่นพี่น้องมันรถบ่อันนั้นปานใดเฮาก็เลยว่าเฮ็ดเทื่อเทื่อละหน่อยเด้แถวนี้แหละขี้เลื่อยเนาะมีอยู่ดอก บ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่ ไม้ก็ตัดแล้วแล้วก็บ่หลายพี่น้องมันมีตัวสื่อบัดนี้ เฮ็ดปากอันนี้ก็สิเป็นปากจูดพี่น้องเต้าบ่ใหญ่ดอก ได้10-20สอบก็เอาเนาะแบบไปซื้อของเพิ่นกับป้าพี่น้องเป้าละ40,000กีบพุ เป้าเดียวบ่พออันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซ้ำ ก็เลยว่าเออมากองเองนี่แหละพี่น้องได้ส่ำใดก็เอาเนาะ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งหัวก็ตากผ้าห่มพี่น้อง <laughs> อากาศแดดแล้วก็เลยซักผ้าห่มตากไว้เนาะมันบ่เปื้อนก็เลยมาพาดตากไว้ โดยเดี๋ยวก็สิไปหาไม้มากองใส่เลยพี่น้องไอ้แดดโอ้แดดคักเนาะใครแต่ว่าใส่หมวกอยู่ ได้ส่ำใดก็เอา ยังบ่ทันได้ล้างหน้าเลยพี่น้องสวยเลยก็ สิหาอันอาบบาดเดียวว่ะ เวลากองพื้นแล้ว กองพื้นนั่นแล้วก็จังสิอาบ หาไม้ใหญ่มาใส่ทั้งหัวมัน เสียงเพิ่นตัดไม้พี่น้องเพิ่นก็ตัดไม้เฮ็ดถ่านคือกันทางในนะครับ หาด้นซื่อๆมาใส่พี่น้องมันจังใหม่เนาะ มีแต่ไม้อลาง โอ้หนวด มีแต่เหงาอันนี้มันพี่น้องเลย เก็บเอาเนาะ เก็บเอาอยู่มองเขาจะดูดกูเลย เออมาเบิ่งกันเนี่ย
เอาตัวขึ้นใช่
ตัวนี้เนาะ
ชาวชิวใช่ชาวหัว
เออเบิ่งดูไหมได้บ่
ได้แล้ว แล้วใช้ลึงใช้ลึงใช้ตรงนั้นเอา มาจะไงช็อตพื้นมัน
เออป้ามีแก้วน้ำรถบ่เหยียบเนาะ
ปาดโท บอก อะไร
เดี๋ยว
มีแก้วเลย
พี่เหมียนผู้ใส่เสื้อแขนยาว ตัวนี้เขาเอามาใส่จังมันสีได้หรือบ่
ได้บอกใส่หัวมัน
ทั้งหัวมันบ่
เอานี่กินเอาหัวมันตัวโป่ง
เบื้องนี่ได้ค่ะวะเนาะ
เออใช้เรื่องนั้นแหละลูก เอา พออย่างนั้นพ่อ
พอเนาะ
เออ นี่จะใช้จุดทำก่อนแล้ว
อันนี้มันคือต่างได้บ่
เขา หลักยามาน่ะนะดีมัน
บ้งอันนี้บ่
ดีกว่าง ฉันเรามาเป็นตา แล้วก็ เปลี่ยนไม้กัน อ้าว เห็นอะไรนอกอันนี้
อืม
อ้าวมาอยู่แล้วสิเอ้ย
มาอยู่บ่
มาอยู่แล้วละสิเอ้ย จากหลักมาหน่อย
ตอกลากหมดเลยค่ะวะ
เนาะ หัดหลักมาเด้อ
มันเป็นกล้องงาน
ลำหลักก่อน ใช้ใหม่ มันจะจับได้ยังว่ามันแข็งเฮ้ย แน่นบ่ได้ฉันจับหลักเลย โอ้
ไม่ใหญ่มันก็มาอยู่เบื้องพี่เลยพี่น้อง <laughs> ต้องได้มาขน
มีแล้วหลัก
เอาเบื้องพี่เลยมันอยู่เบื้องหลุมพี่เบื้องเลย เขามาตอกลักอีหยังซอยพี่น้องเพราะว่า
หลักอยู่ได้เว้ย
เห็ดผู้เดียวเดียวมันสิบ่ใหม่
อยู่แล้ว ได้จากบ่อจากอะไร ดินแข็งอยู่ เอ้า อะไรเนาะแบบนี้ เอ้า เอ้าบ่ได้เลย เอ้า โอ้โอ้ โอ้โอ้
ไม่รักหัวนี่ก็ใส่รถได้ไหมเนาะ
โอ้ใช่แม่น ดอกแรกมันใช่เขาได้ดังคืนดัง ไว้มันงอกมัน ใช่หัวใช่บ่เป็น ใช่ชาวดินแล้วหัวมัน หัวกัดมัน หัวกัดมันแล้ว โอ้ มีอะไรเนาะมัน
ได้ปะ โอ้
เออ ผ่ากับเขาเนาะมันมีหินทม
อืม
ผ่าตัวเขาไปเป็นมัน
อันนี้ตัว ไม่รักหัวพี่น้องตัวมันดอกเลย แต่ก็มันก็ยังเป็นถ่านอยู่
ใช้กันลง มันบริขายเห็ดดัง
แม่
ขายก็มีผู้ชื่ออยู่แล้ว เอาไว้ดัง
ช่วงนี้ก็ เผาถ่านยากนะมันยามแรงนะแม่
บอก
ลองแล้ว
ให้จมลมเอามือที่เลย
คอยเห็ดไปแล้ว
พอได้ดัง
ที่เลื่อยมันหายากได้ ไปถามกับบ่มีแล้ววะ แต่เก่าถ้าผัดอันนั้นก็อย่าได้จูดเอานั่นแหละนั่นนี่แหละ
หมดแล้วอ่ะ หยุดเรื่อยเก่านี่แหละ
พอได้จูดอยู่
ว่าอยู่แล้วทำมันใหม่
มันใหม่เบิดก็ได้เพราะมันตายเลย
มันชิดปลายแหละ มันเต็มมันก็เช่าไปแหละ ไม่ใจเลยมันมีไม่เป็น มันใจมาราตีไปแก่เอาอยู่คน บ้านใช้บุญคน มันแชวกับจัดเอา แชวเก็บได้หกนก มีบ่ไม่จับลาตี มีไม่จับหรือบ่ เอา ให้ไม่จับบ่ นะ
หามือก่อน ชิมกันไรบ้าง
อันนี้บ่ไม่จับ ไหนบ้าง
ไหนบ่ตัวนี้
เอา เป็นรอย
เป็นตอกค้างค่ะ
ได้จะบ่จับหน่อย
คอยเจาะ
ยันบ่เอาอันเชียมขบเนาะ ไม่เป็นตา
ลองดู
จับ พันกระเทิงงอกระเทิงถึงแฟนก็ไหว อยากจับอะไรนี่เขามือ
สบายดีได้ไหมเด้อ
โดยสบายดีลูก
<laughs> เพิ่นก็มาซอยพี่น้อง
แม่น
มาเบิ่งน้ำเนาะแต่เก่าก็เฮ็ดนำกันพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดผู้เดียวจะหน่อยบ่ใหม่ สิบ่ได้ฮอดทานดังพี่น้องเอ้ย
ไม่
ก็แต่เก่าก็
ก็เจียวก็ไม่คือกัน
แม่นมีแต่เฮ็ดนำกันนั่นแหละมีแต่เบิ่งพี่น้องแล้วก็เฮาก็เป็นคนกองเนาะ ถ้าเฮ็ดบ่ใหม่ก็เสียดายไม้ เฮาไปหามาก็เมื่อย
ที่เรือก็อึดบ่มี
ขี้เลื่อยก็มันหายากพี่น้อง ซื้อเพิ่นก็น้อยเดียวนะ 120,000หักบ่พอซ้ำดอก
แม่
ก็อย่าแหละ ถมแถวนี้ก็พอได้อยู่ พอได้เฮ็ดไปทีละน้อยเนาะ
แค่น้ำเขาแหละ
แม่น
มีก้อยคือแหละ
เพิ่นตอกลักให้พี่น้อง <laughs> เด้คนมาใส่ได้เป็นอันนั้นแหละพี่น้องหลายเติบแล้ว ฮ้อนคักเนาะบ่เห็นอากาศแบบนี้มาโดนเลย มื้อใดก็มีแต่หนาว ตอกลงพี่น้อง
มาหลัก สองอันนี้ ยังแถวนั้น มันบ่อยู่เลยบัดนี้ มันแถบเบื้องเดียวนะ มันอยู่ใน กลางมันเจือดเอาของแบบนี้ ไม่ใช่ไผ่น้อยมันเป็นไม้กลม อย่าง บ่ใช่นี่ใช้ขังเออใช้ลม
ทางหลุมบ่ คือใหม่ใหญ่หน่อย
คอย ใหญ่ก็ตามมัน
สิเป็นที่ใหม่บ่
ไม่อยู่ เออ เออคันดี
ยังบ่ทันจุ
มันก็ได้เนื้อแล้วมัน คอยใช้จะมัน หลักหักคอยใช้ยางใช้
เออ
นั่นแหละคืน
แบบให้มันเป็นเตาไปเลยเนาะ
เออ
ทางนี้แหละ
มันเป็นกองพื้นแหละ
อ้าวบ่รู้จัก
มันเป็นหลังเตาแบบนั้น
ล้างเปล่าล้างเพียง
เออ มันก็บริทานร้ายมันนี่
ต้องให้มันได้หลายๆ
เออ ในจุดเช้าไปช็อป ไอ้นี่เขาเต็มเลย ไม่ตายเถอะ
โอ้หามามันเมื่อยซะเนาะ
คอยปองใช้ขัง
ปล่อยโป้งใช้เนาะ ได้แล้วตัวนี้ก็ได้บ่แม่มันขดมาเลย
ใช้เครื่องตัวนี้
ไปอยู่เทิงเนาะ
เออตัวไหนตัวไหนฉับขัง
มันขดโคตร
มันไม่ใช่ตัวไหนรวนๆบ่ไม่แล้ว แบบนั้นได้ตัวไหนตัวไหนขนาด ยังขัง นะคะตัวนี้ตัวไหน นี่เพราะอะไรเอาชำนิใส่ขัง เออ นั่นได้
จับคอแล้ว
เออนั่นคอยเฮ็ดแบบนั้นนะ มันจะแล้วแต่ยังน้อยฉันเฮ็ดทำ เฮ็ด ความในยุความในเขา
เรียนกันพี่น้อง แต่หน่อยก็มีแต่เพิ่นเผา มีแต่เบิ่งเนาะ ว่ามันฟองถือหรือบ่
มีอายมี ไม่เท่า อย่างน้อยอยู่พาเฮ็ดความทานแต่อายุ5 ปีมันจะเป็นแน่เด็กน้อย เข้าปัจจุบันนี้ งามความแบบนั้นแหละลูก นั่นแหละอาชีพเฮา เขาดี เขาไปทนมันเถอะ เลยก็บ่ทนมัน แล้วแบบนี้จะแน่ว่าทนหมด ลำได้หมด
ข้าก็เลยตอกลักพี่น้องเนาะ คนมาใส่แล้วก็ตอกลักทางแม่เฒ่าเพิ่นก็ แลมไม้ลักอยู่ อากาศมื้อนี้ก็แดดคักๆพี่น้อง
แม่นแดดอีหลีได้มัน
พอดีม่วน
แดดมันมีลมมันมีแรงเลย
พอดีม่วนว่ะ เหื่อออก
พอดีมอน
พอดีคัก อ้าวแต่เก่ามันบ่ได้แดดเนาะมันอยู่
เคยจากแดดเนาะ
ซำนี้แหละพอดีม่วนแหละเนาะ
โคพอดีมอน จะเป็น
เพิ่นหัวควัน
เมืองควายแจงจะฟางพลีมวนเด้อน้องเด้อ ลาตีทนแดดเด้อ
อันน่ะ มันธรรมดานะ
นั่งหยาบเด้อแดดเด้อ
ธรรมดาแล้ว
ชวนอะไร
อืมคอยปรุงใส่เนาะ
คอยยอมคอยยอมลง คอยยอดลงใช้ยอดลงใช้นะยอดเอา
ไป รุ่นใจห่อนนะ
ว้าวบ่เป็นตาได้ใจหอ คือคนเฒ่าได้
วัยรุ่นใจห่อนนะ
ว้าว ไว้ทอง ไว้ทองของก็คอยใช้
โอ้ ไวทองก็มีแต่ใจห่อนคือกันเหมือนกันเนาะ
คอยใช้
ใจเย็นบ่
มันจะเย็น คอยใช้
ไวทองนะจักปีแม่
74
แม่นบ่
แม่
บ่แม่นบ่30 40
ไว้ทอง74 เลยนะโตปี 50โอ้ปี50เลย
กำลังข่าวไว้ทอง
เมื่อทำเนี่ยปีพี่น้องปี50 เลย
วัยรุ่นใจเย็นเพิ่นบอกว่าให้ปรุงใส่พี่น้องวัยรุ่นใจร้อนว่าใส่ได้วะ
คอยตรง คอยตรงใช้
เว้าหยอกเพิ่นเนาะ
อย่างนี้เจือนพี่น้องเอ้ย
ปล่อยใส่แล้ว เพิ่นสิมาตอกลากให้น้องราตรีก่อน
นาทีนี้เด้อ นาทีเนี่ยอื่นได้ทานได้ยากได้
ต้องกองให้ระเบียบมันจังใหม่
ได้ทุกทุกอี
เฮ็ดเพื่อสิได้ชอบหนึ่งเนาะแม่เนาะ
โอ้ย
เมื่อยก็ เมื่อยโพดอ้าแม่เนาะ
เคยเห็นเห็นได้
เมื่อยก็บ่ปานใดเวียกเฮาเอง
พักผ่อน
ไปเฮ็ดเวียกนำผู้อื่นพักผ่อนบ่ได้ อันนี้เวียกเจ้าของเนาะ
แล้วว่ะ เจ้าน้ำนายฉันเห็นอะไรแล้ว
บ่มีไผข่มเหงเฮาเด้
มือถูก บัญชานี่ เสียคน มันว่าทำไมใครแตกมากใช่ไหม ไปหลัก
แดดก็พอเฮ็ดได้อยู่บ่ได้บ่ปานใดเนาะ เฮ็ดก็ได้เวียกไปนำพี่น้องมันแดดแต่เช้า ยามนี้มันเข้าหน้าแล้งแห้งโหด
พอยำที่เราสำคัญ
เออเขายังคอยใส่ดอก
มันอะไรเจือนนะ เอาหนักมาความไม่เจือน
อืม
แต่แล้วอะไรจะคือ อย่างไรเนาะวันนี้เฮ้ย ฝากอะไร
คอยต่อแค่นั้นได้อยู่ดอก
บอก ฝากแบบได้ นี่บอก
ได้บ่
ได้บอก ปาดโทษ
ได้อยู่ดอก เฮ็ดแล้วแล้วก็เข้ามานั่งอยู่โฮม <laughs> อ้าคักอะไรพี่น้อง
อะไรเฮ้ย มาแตกเลย
โอ้เพิ่นตอกลากให้
หลักแตกอะไร
มันแตกบ่
ตอกบาง แตกอะไรเนาะ
มื้อนี้แดดแบบบ่มีลมมื้อนี้เนาะ
ขัดมันมีลมเนาะ
คักแล้วนี่
หนักตึ้ง
พอดีม่วน
มีมวนเนาะ คือแขนกลางหลังเห็นแบบนึง
เพิ่นตอกลากพี่น้องเอ้ยบ่ใส่ฮอดเสื้อแขนยาวเพิ่นว่า
ไปดึงล่าง
เคยเฮ็ดแล้วก็แบบนี้แหละพี่น้องธรรมดาเฮ็ดให้เหือออกแหน่หน่อยหนึ่ง
บอก
มันจังแบบ เฮาแข็งแรงขึ้นหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ตัวใดก็ทำเนาะ
ตอกอันหนึ่งแล้วก็ สามอันสี่อันนี่แหละข้างหนึ่งกันเนาะ
อ่ะ
อ้อแดดคักพี่น้องมื้อนี้ ก็กองได้หลายเติบเลยพี่น้อง หากะเลียนมื้อนี้แหละว่านนี่บ่ได้เฮ็ดเนาะพี่น้องว่านนี่ เลือกไม้ไว้แล้วก็เวลากองมันก็สิง่ายแบบนี้แหละ พี่น้องไอ้ฮ้อนคักเลย แดดแบบบ่มีลมเนาะผู้มือ <laughs> ดำปีๆพี่น้อง มาไม่เท่าเพิ่นตอกลักให้ก็ให้เพิ่นเศร้าก่อนเนาะ ค่อยใส่จะไปแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเผื่อฮอดตอนแลงเนาะก็มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยก็สิขอจบคลิปไปก่อนเนาะโทรศัพท์ฮ้อนหลายพี่น้องมันอยู่กลางแดด โดยก็สิไปหาเฮ็ดเวียกต่อบัดนี้ ประมาณจักตอนใดสิแล้วก็ท่าเบิ่งเนาะ เฮ็ดเตาบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องซ้ำขี้เลื่อยหั้นแหละเนาะโดย ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องราตรีในเด้อพี่น้องโดยคลิปนี้ขอลาไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง